สวทบุรีรัมย์ของเราค่ะ จัดโครงการเสริมศักยภาพพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ไม่ทนต่อการทุจริตสร้างสังคมอย่างยั่งยืนนะคะเปลี่ยนแปลงแต่ สร้างสังคมแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะที่มีแต่ความใสสะอาดนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะก็ได้รับเกียรติจากนายปิยะปิจนำรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเป็นประธานในพิธีนะคะซึ่งท่านก็ได้เปิดเผยนะคะว่าปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆทั่วโลกเลยนะคะแล้วก็ยังเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดเลยนะคะแก้ปัญหาหนึ่งของหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยซึ่งไม่มีท่าทีว่าจะหมดไปแต่กลับวุ่นวายทวีความรุนแรงแล้วก็สลับซับซ้อนมากขึ้นค่ะ สามารถพบได้ในทุกๆภาคส่วนนะคะแม้แต่รัฐบาลก็พยายามที่จะแก้ไขแต่ก็ดูเหมือนว่าจะแก้ไขไม่ได้มากสักเท่าไหร่ฉะนั้นนะคะก็ทำให้เกิดผลกระทบในหลายๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านสังคมเศรษฐกิจการเมืองแล้วก็เกิดความเสียหายที่อาจจะ ที่สำคัญนะคะเกิดความเสียหายที่สำคัญเกิดความไม่เป็นธรรมในสังคมซึ่งก็ส่งผลกระทบให้หลายความเป็นให้กลายเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและหัวใจสำคัญที่สุดในการที่จะขับเคลื่อนเพื่อที่จะ ขับเคลื่อนเพื่อที่จะป้องกันนะคะปฏิบัติการป้องกันแล้วก็ ปฏิบัติการป้องกันแล้วก็ต่อต้านการทุจริตก็คือเครือข่ายภาคประชาชนเครือข่ายสื่อมวลชนแล้วก็องค์การองค์กรชุมชนในพื้นที่นะคะโดยใช้จุดเด่นที่มีนะคะก็คือความอิสระความคล่องตัวรู้จักบริบทในพื้นที่ไม่มีข้อจำกัดด้านระเบียบนะคะแล้วก็ ข้อบังคับนะคะเหมือนหน่วยงานของรัฐรวมทั้งสามารถเชื่อมโยงแล้วก็ ร่วมมือกับองค์กรนะคะและเครือข่ายอื่นๆได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยังมีการประชุม มีการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ไม่ทนต่อการทุจริตในครั้งนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะเป็นอย่างมากเลยนะคะที่จะได้เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนและก็พัฒนาศักยภาพที่ทำให้มี ในส่วนของ เครือข่ายประชาสัมพันธ์ซึ่งก็ประกอบไปด้วยเครือข่ายเฝ้าระวังการต่อต้านด้านทุจริตของสำนักงานปปชนะคะเครือข่ายอาสาสมัครประชาสัมพันธ์หมู่บ้านนะคะประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและก็ชุมชนแล้วก็สื่อมวลชนในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ให้เกิด การตระหนัก เรียนรู้นะคะการตระหนักรู้นะคะแล้วก็มีส่วนร่วมในอนาคตต่อการทุจริตแล้วก็ประพฤติมิชอบในพื้นที่นะคะสร้างความ สร้างสังคมนะคะแห่งการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีความใสสะอาดร่วมรณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยเห็นถึงความสำคัญในการแก้ไขปัญหาการทุจริตแล้วก็ประพฤติมิชอบร่วมเป็นหูเป็นตาสอดส่อง ส่วนหน้าที่ทำการปราบปรามให้เป็น ปปช.ต่อไปนั่นเองนะคะซึ่งก็ปราบปรามให้เป็นบทบาทและก็หน้าที่ของสำนักงานปปช.ต่อไปหลังจากที่มีการอบรมในครั้งนี้นะคะซึ่งก็จะมีการจัดให้ผู้เข้าร่วมอบรมมาจัดรายการด้วยนะคะซึ่งทางด้านของนางจีดาพรนิยมตรงผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าการประชุมเชิงปฏิบัติการในการพัฒนาศักยศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ไม่ทนต่อการทุจริตในครั้งนี้สำนักประชาสัมพันธ์เขตสองนะคะก็ได้รับ อนุมัตินะคะจากกองทุนปปช.ให้ดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ของเขตสองนะคะซึ่งก็ ประชาสัมพันธ์ไม่ทนต่อการทุจริตเพื่อการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ผ่านจำนวนสามสิบคนของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองนะคะซึ่งวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะก็จัดขึ้นเพื่อที่จะส่งเสริมให้เครือข่ายประชาสัมพันธ์มีความตระหนักมีความเรียนมีการเรียนรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะเกี่ยวกับท่านเขตนะคะเกี่ยวกับสำนักประชาสัมพันธ์นะคะซึ่งก็ เป็นการ จัดเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพนะคะให้กับพี่น้องประชาพี่น้องที่อยู่เครือข่ายประชาสัมพันธ์จำนวนสามสิบคนของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ของเราภายใต้การกำกับดูแลของสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองเพื่อส่งเสริมให้เครือข่ายประชาสัมพันธ์เนี่ยมีการตระหนักมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับปัญหาแล้วก็ภัยจากการทุจริตนั่นเองค่ะแล้วก็ร่วมดำเนินการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความตระหนักรู้แล้วก็มีการส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบให้กับพี่น้องประชาชนนะคะในพื้นที่เก้าจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งไม่ได้มีจัดแค่เพียงจังหวัดเราแต่ว่ามีการจัดในอีกเก้าจังหวัดของเอ่อที่อยู่ในสำนัก ประชาสัมพันธ์เขตสอง เก้าจังหวัดนั่นเองนะคะซึ่งก็ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็ได้รับความรู้ทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติเกี่ยวกับการสร้างความตระหนักรู้สู่สังคมไทยไม่ทนต่อการทุจริตนะคะซึ่งหลักการมีในส่วนของหลักการจัดรายการวิทยุแล้วก็เทคนิคการเล่าเรื่องด้วยนะคะที่ทำการอบรมเมื่อวานนี้แล้วก็เทคนิคการนำเสนอข่าวสารบนสื่อแพลตฟอร์ม TikTok ด้วยจากวิทยากรของทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบุรีรัมย์สำ สำนักประชาสัมพันธ์เขตสองนะคะแล้วก็ ทางด้านของวิทยากรจากสวทบุรีรัมย์ของเราด้วยนะคะโดยหลังจากการเสร็จสิ้นการฝึกอบรมแล้วเครือข่ายที่ผ่านการอบรมก็จะมีโอกาสในการที่จะเข้ามาผลิตรายการวิทยุชื่อรายการรวมพลังต้านโกงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างเดือนสิงหาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าสนุกสนานมากๆเลยเครือข่ายเราหลายท่านรู้จักและคุ้นเคยกันดีหลายท่านก็เพิ่งได้พบเจอกันนะคะอย่างผู้ใหญ่ไก่นะเมื่อวานนี้เนี่ยก็ได้เจอกันเป็นครั้งแรกเลยดีใจมากๆนะคะก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ติดตามรับฟังเนาะสวทเราแล้วก็ยังมีการ ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โห TikTok นี่สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งหลายท่านเนี่ยบางท่านยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยติดตั้งเมื่อวานนี้ทีมงานเราก็ติดตั้งลงเครื่องให้นะคะพาทำ TikTok นะคะผลิตสื่อผ่านทาง TikTok ไม่ว่าจะเป็นนำรูปภาพหรือว่าวิดีโอมานะคะแล้วก็ลองหัดทำนะคะบนแพลตฟอร์มของ TikTok นะคะแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยยังมี กิจกรรมที่สนุกสนานในช่วงท้ายก็คือในส่วนของการทำ TikTok ด้วยนะหลังจากที่เราเนี่ยให้ความรู้ในภาคทฤษฎีไปแล้วเราก็ให้ได้ได้ปฏิบัติกันโดยการให้มีผู้นำเสนอใช่ไหมคะมีผู้นำเสนอเหมือนกับจัดรายการข่าวนะคะแล้วก็มีผู้ที่ถ่ายคลิปนะคะพอถ่ายคลิปเสร็จแล้วเนี่ยก็มาตัดต่อเป็นคลิปลงนะคะผ่านทาง TikTok นั่นเองก็สนุกสนานกันมากๆเลยเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะ